บวชให้พ่อและแม่ สามารถบวชได้ทุกเดือนกับโครงการ บวชสร้างบุญแทนคุณบิดามารดา ณ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ จังหวัดปราจีนบุรี ระยะเวลาอบรม สาม สัปดาห์ โดยการอบรมมีรุ่นต่างๆ ดังต่อไปนี้ รุ่นที่ สามสิบแปด วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม รุ่นที่ สามสิบเก้า วันที่ สิบหก มีนาคม ถึง หก เมษายน รุ่นที่ สี่สิบ วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน รุ่นที่ สี่สิบสอง วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม รุ่นที่ สี่สิบสาม วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม รุ่นที่ สี่สิบสี่ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน รุ่นที่ สี่สิบห้า วันที่ สิบสาม กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม รุ่นที่ สี่สิบหก วันที่ สิบสอง ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน และรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่